เข้ามา ฮะ search มอน attack 0หอสมุดจอมเวทกับดาบไม้ไผ่อ่ะ แน่นอน deck เอ็กโซเดียแต่ว่าเรามีเอฟเฟกต์เวลเลอร์อยู่บนมือ <laughs> คือยังไงเขาก็แบบ ยังไงก็โดนเวลเลอร์เนี่ยถอดเม็ดถึงเวลาโยนเอฟเฟกต์เวลเลอร์ทำงาน negate effect ไปทีนี้ก็จะไม่ได้จั่วแล้ว แล้วทีนี้ผลของ หอสมุดเวทก็จะไม่ออกตลอดไป <sighs> เอ๊ะ ทำไมเขายังไม่ยอมอ่ะโดยปกติเจอตรงนี้เขายอมมาแล้วนะ ยังเขายังจั่วหาฝันต่อไปนะ เขาจะจั่วหาเอ็กโซเดีย อะ ไม่ ไม่ ไม่นะ กด surrender ได้ไหม อยากกด surrender แล้ว คือหอสมุดเวท number 2 โอ้โห จั่วยาวๆจั่วยาวๆ search ยาวๆ นั่งดู deck เขากันดีกว่า เขายิ่ง deck ยิ่งใกล้หมดเท่าไหร่ชะตาชีวิตเราก็ยิ่งใกล้ตายเท่านั้น นี่ trade in ทิ้งตูนเพื่อจั่วอีก2ถอดเม็ดอีก3เม็ดเพื่อจั่วอีก1พอเราใช้เอฟเฟกต์เวลเลอร์เขาเลยได้จั่วอีก2แล้วก็ chicken game จั่วอีก1เหลือ16ใบแล้ว นี่จ่าย life point 1,000จั่วอีก1แล้วก็ใช้3เม็ดจั่วอีก1เปิดหาย3ใบ อย่างนี้เอาคอร์สไปแน่คอร์สป๊อกป๊อกเอาไม่ใช่ Upstart Goblin Upstart Goblin ไปเพื่อจั่วอีก1อีก เอา Upstart Goblin จั่วอีก1 Into the Void อีก อ๋อเขาจั่วธรรมดาก่อนเพื่อจะให้เก็บเม็ดเพื่อใช้ Into the Void จั่วอีก1โม่เวทลงไป แล้วก็ใช้คอนป๊อกป๊อกเพื่อยัดการ์ด หมดมือเลยเปล่ากับเข้า deck ตอนนี้เขาใช้ตัดมือไม่ได้นะเพราะมีเอ็กโซเดียอยู่บนมือ จั่วขึ้นมาอีก5ใบ ถอดเม็ดจั่วอีก1แล้วก็ใช้เวทจั่วอีก1 Bamboo Sword จั่วอีก2 Chicken Game จั่วอีก1 deck ก็เหลือ4ใบเขา นี่ก็จั่วอีก1เขาขาดอีกแค่2ส่วนเท่านั้นคอป๊อกป๊อกยัดกันเข้าไป แล้วก็จั่วขึ้นมาใหม่ปุ๊บนี่อาขาดอีก2ส่วนอีกแล้ว อัพซาก็บินจั่วอีกหนึ่ง แล้วมี4ส่วนแล้วขอปกป้องยัดกลับเข้าไปอีก โอ้อะไรไปรอดยังไงเขาก็ต้องจั่วได้ อ่ะจั่วอีกหนึ่ง อะไร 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 เขาจั่วไม่ได้สังงั้นนะ เรารอดสังงั้น เพราะอย่างนี้นะครับทุกคนดังนั้นเวลาเล่นอย่ากดปุ่มแดงนะครับ <laughs>